เสียงรถบิ๊กไบค์ก็ดังเกินเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยถึงเวลาต้องลา เจ้าเลยสินะ คือเอาตรงๆว่าทำไมที่แบบ ยังไม่เงียบอีกเหรอเสียงบิ๊กไบค์อ่ะ เงียบก่อนเถอะ ถึงเวลาต้องลาเจ้าเลยสินะ เจ้ารหัส เขาเรียกว่าชื่ออะไรเนี่ยชื่อมันตั้งยากเกินนะ ซึ่งก็คลิปนี้ก็เป็นแค่เพียงแค่อำลาโอเคก็จบคลิปแค่นี้ ยังไม่จบยังไม่จบ คือเอาตรงๆว่าคือทำไมต้องทำคลิปนี้เพื่อมาแบบ คือจะไม่เล่นแล้วในฟรีฟายนะคือไม่ใช่จะไม่เล่นอ่ะคือแบบ จะเลิกเล่นสักพักหนึ่งอ่ะคือช่วงนี้ฟรีฟายแบบมันอะไรไม่รู้สังคมไม่ดีเกินอ่ะ สังคมไม่ดีแบบบางทีเกมบ้างแบบบางทีแบบเจอโปรอะไร แม้ข้างตอนนี้ก็ยังเจอโปรก็ไม่หยุดด้วยนะ คือแบบง่ายๆครั้งที่แล้วก็โดนแบน3 วันคือ ทำไม ขณะที่แบบไม่เล่นโปร ก็ยังโดนแบน ใช่นะครับก็คือ นั่นแหละ ต้องเลิกเล่นก่อนแล้วก็ไม่ได้ว่าไอวีแล้วแรงมันจะรีตอนไหนอะ ดูก่อน ดูจากสภาพแล้วแรงน่าจะดีช่วงกุมภา โอเค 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 มา ถึงบอกว่าต้องลบไอ้นี้ก่อนต้องลบคำว่า assassin ส่วนอันนี้ไม่ต้องลบแล้วกันโอเคต้องพิมพ์บอกว่า ขอเลิก เล่น สัก พัก หน่อย อันนี้ก็ มาได้ต้องเขียนแบบนี้ว่าขอเลิกเล่นสักพักหน่อย ขี้เกียจเล่น <laughs> เอาง่ายขี้เกียจเล่นเลยคือแบบไม่ที่แบบว่า ต้องเลิกเล่นสักพักว่าอยากกลับไปเล่นMinecraftไงคือ ซึ่งก็ทำไมที่แบบ เบื่อMinecraftก็ไม่มีอะไรแบบไม่มีคลิปหาคอนเทนต์อะไรไม่รู้สนุกสนุกบ้างคือแบบมันเหมือนแบบคอนเทนต์เด็กๆเกินไปอ่ะก่อนที่จะอำลาเจ้าก็ขอแบบแต่งตัวบอทแล้วกัน ก็บอกว่าต้องแต่งตัวเลย ไม่ใช่เลยไม่ใช่ต้องกดที่ตัวละครสิ อ่ะไปเป็นอาดัมแล้วกันส่วนหัวนี้เอาออกไปก่อนเถอะหมวกอะ หมวก อ่ะ แบบนี้สิ ถึงเรียกว่าของตึงครับชุดตึงอ่ะ ขนาดผู้เล่นใหม่ก็ยังชุดแบบนี้ยังตึงๆโคตรตึงอ่ะ โอเคชื่อโคตรเท่เป็ดน้อย ส่วนคาตานะต้องเอาออกหน่อยคาตานะนี้ต้องเอาออก ไม่ใช่อะคาตานะอยู่ไหนอ่ะ แสดงในล็อบบี้ไม่ อ่ะเนี่ยไก่ที่สุดแล้ว จะเรียกว่าไก่ใช่ต้องเรียกว่าไก่ โอ้ดูดีแบบดูดีจะขึ้นแดงแล้วนะคือต้องเลิกเล่นไปก่อนแล้วกัน ก็เลิกเล่น ก็ต้องเลิกเล่นแรงสักพักไปหน่อยแล้วกันนะ ไดมอนด์ไอวีขึ้นแบบอีโรอีกเลยนะ ก่อนที่แบบ โอเคเมื่ออำลารหัสนี้แล้วก็ เดี๋ยวไปรหัสอื่นดีกว่า มาต่อไปก็ต้องอำลารหัสตัวนี้แล้วก็คือตัวนี้อยู่ในเซิร์ฟของ เวียดนามนะก็คือถ้าไม่เชื่อก็ดูได้เวียดนาม ซึ่งเซิร์ฟเวียดนามรู้สึกว่าเหมือนผมเคยถ่ายไปแล้ว ถ่ายคลิปลง YouTube นะจำได้ ซึ่งก็รหัสนี้ไม่มีอะไรมากนะคือแบบของมันน้อยเกินอ่ะคือดูได้ น่ะของมันน้อยเกินไม่มีอะไรแบบแทบจะไม่มีอะไรทุกอย่างเลยนะ เนี่ยนะชุดอะไรไม่มีคือเอาตรงๆไม่ค่อยจะเล่นเซิร์ฟนี้มีแต่กางเกงอายุ ไม่มีอะไรคอลเลคชันถ้ามีแค่นี้ครับ ท่านี้ท่า
สวัสดีครับ
ก็ท่าบูย่าแล้วก็ท่านี้ คอลเลคชันก็มีแต่ของ บูย่าดี BTS ของผมไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นของ อะไรไม่รู้ ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ก็เพลงก็ไม่มีอะไร ไม่ผนึกสิ ลูกแก้วคริสตัล อันนี้อะไรนะหินแปลงร่าง อยู่สองอัน ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ ชุดอะไรวะ ส่วนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้กัน คือ ต้องอำลาเจ้าแล้ว ขั้นแรกก็คือ นี่ ไปเป็นไก่อาดัมตัวเดิมเฮ้ยต้องเอากระเป๋าออกสิ มา เอาออกแล้วเฮ้ยชิบะชิบะ ชิบะขอตั้งชื่อหมาชิบะแป๊บนึง มาชื่อเนี่ย เท่ที่สุดแล้วอะชิบะเหมือนเดิมแต่ว่าไอก็เพิ่มมานิดหนึ่งนะ โอเคเอาพาชิบะทำไมแม่ พักผ่อนเข้าไป อ่ะแบบนี้มาไหม เอาคาตานะออก อ่ะคาตานะจันทาโอเค ออกแล้วนะ ก็ท่าทางพวกนี้ไม่ต้องออกนะ <laughs> แต่มีอยู่1 2 5ท่าทางแต่ว่ามีท่าทางพิเศษก็คือโทษดีแบบมันรวยนะฮะรหัสนี้แบบมันรวยอ่ะ คือมันรวยยังไงอ่ะคือแบบ เอาปักธงอ่ะคือแบบรหัสนี้มันมีปักธงด้วยแต่มันยังไม่มีอ่ะต้องไว้สุ่มอ่ะ คือ โอเคลาก่อนนะรหัสเจ้านี้
สวัสดีครับ
มาต่อไปนี้นะครับก็เป็นรหัสสุดท้ายก็คือรหัสของเซิร์ฟอินโดนีเซียเลย ซึ่งก็รหัสนี้ก็เติมไปเยอะหน่อยคือแบบ ไม่มีพวกท่าคุมะแบบคาบุกิท่านี้ก็ท่านี้ท่านี้ไม่เติมนะ ถ้าหัวเราะรู้สึกได้มาฟรีปะเนี่ย ก็ไม่รู้ ถึงต้องอำลาตัว รหัสนี้ก็คือต้อง ชุดไก่อยู่ไหน ขอเป็นเจ้า เอวาแล้วกัน แต่ทำไมชื่อนูล่า มา อ่ะแบบนี้ต้องเอา ตัวนี้ออกหน่อย คอลเลคชัน เอากระเป๋าแสดงหน้าล็อบบี้ออกแล้วก็เอาเจ้า easy ด้วยนะ เอาออกไป ส่วน หมัด เอาหมัดของเรมเพจออกก่อนไป อ่ะแบบนี้เขาเรียกว่ารหัสไก่แล้ว อ่ะอะไรเนี่ย I am Ninja อ่ะแบบนี้ถึงจะดีที่สุดแล้ว ก็ว่านี้ก็ไม่ได้เล่นบ่อยแบบซิลเวอร์ซิลเวอร์ ก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะ1สัปดาห์ที่แล้ว1สัปดาห์ที่แล้วนะ5วันที่แล้ว5วันที่แล้วนะก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะรหัสนี้ เฮ้ย ก็ในที่สุดเราก็ได้ลาเจ้า3รหัส ของทั้งเซิร์ฟไทยเวียดนามอินโดเอาจริงๆก็ทำไมที่ต้อง ไม่เล่นฟรีไฟก็คือ อยากกลับแบบไปเล่นMinecraftอะคือช่วงนี้แบบฟรีไฟแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แบบเจอพวกโปร โปรแบบโปรโมชั่นพิเศษอะไม่ใช่ละไม่ใช่ละคือแบบเจอพวกโปรสังคมไม่ดีแบบดราม่าซ้ำศพอะไรบ้างอะแบบสังคมไม่ดีก็คือการ toxic อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ตรวจเข้าไปคือจริงๆมาครับผมก็ซื้อมานานแล้วก็คือ ซื้อแล้วก็ลบต่อโอเครู้สึกว่าคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ เจอคลิปหน้าโอเค ไปก่อน